เรื่องราวของความรักที่มีทั้งผิดหวังและสมหวัง บิ๊กเขาคบกับนุชมาตั้งแต่เริ่มเรียนมหาวิทยาลัย กระทั่งปีสุดท้าย เขาเริ่มจะมาใกล้ชิดกัน จนกลายเป็นความรัก ทั้งสองช่วยกันด้านการเรียน การเงิน ได้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบาก จนกระทั่งเรียนจบมาด้วยกัน บิ๊กเขาเป็นผู้ชายที่เงียบๆ จริงใจ และรักนุชมาก ไม่มีเรื่องเจ้าชู้ให้เห็นหรือได้ยิน ตลอดหนึ่งปีกว่า เขาให้ความมั่นใจกับนุช ทำให้นุชเชื่อใจไม่รู้สึกระแวงในตัวบิ๊กเลย แต่นุชนั้นเป็นผู้หญิงที่หัวใจเต็มไปด้วยความคะนอง ไม่อยู่นิ่ง ชอบสังคม มีเพื่อนมากทั้งชายและหญิง ตั้งแต่คบมาบิ๊กมีความรู้สึกหนักใจที่นุชเป็นคนที่ friendly และมีเพื่อนฝูงมาก ทำให้บิ๊กบางครั้งเกิดความน้อยใจหรือหึงหวง แต่จะไม่เปิดเผยให้นุชรู้ บิ๊กมีความรู้สึกว่านุชคงไม่หยุดอยู่กับเขา เพราะบิ๊กไม่สามารถจะเป็นได้ทุกอย่างเหมือนผู้ชายที่นุชต้องการ และช่วงหลังๆมาดูเหมือนว่าเธอกำลังมองหาบางอย่างที่ในตัวบิ๊กไม่สามารถที่จะให้เธอได้ และเมื่อเวลาผ่านไป ความรักเดิมที่เคยหวานชื่น เริ่มมีความรู้สึกชินชา ไม่หวือหวา เหมือนที่เคยคบกันแรกๆ และช่วงเวลานั้นแมนซึ่งเป็นรุ่นพี่ทำงานบริษัทเดียวกับนุชและอยู่ในออฟฟิศเดียวกัน เห็นหน้ากันทุกวันทำให้นุชมีความรู้สึกดีกับแมนอย่างผิดสังเกต เพราะแมนเป็นผู้ชายที่ดูดีมีอารมณ์ขัน เอาใจเก่ง ถ้าเปรียบกับบิวแล้ว ตรงกันข้าม เขาเข้าใจนุช เขาใส่ใจในตัวนุช และที่ทำให้นุชเริ่มใจเขว เมื่อนุชเปิดใจ ก็ทำให้ทั้งคู่สนิทสนมกันเร็วมาก คุยกันในเรื่องส่วนตัวมากขึ้น มีการติดต่อกันทางไลน์ ลับๆเพื่อไม่ให้บิ๊กรู้ และบ่อยครั้งที่นัดไปกินข้าวเย็นด้วยกัน จนกระทั่งวันหนึ่ง ทุกอย่างได้เลยเถิด นุชรู้ตัวว่าได้ตั้งท้องกับแมน ไม่ได้รู้สึกตกใจหรือกังวลเท่าไหร่ เพราะในใจลึกๆแล้ว เธอมีความรู้สึกโล่งใจ เพราะมันคือข้ออ้างที่จะได้จบกับบิ๊กอย่างมีเหตุผล และวันหนึ่ง นุชชวนบิ๊กเพื่อที่จะมานั่งคุยกันถึงเรื่องนี้ เธอบอกตรงๆไปว่า เธอท้อง บิ๊กดีใจ นึกว่าท้องกับบิ๊ก นุชรีบปฏิเสธว่าเธอไม่ได้ท้องกับบิ๊ก บิ๊กนิ่งไปพักใหญ่และน้ำตาไหล แต่ไม่มีเสียงร้องออกมา หรือโวยวาย คำแรกที่บิ๊กพูดออกมา ดีใจด้วยนะนุช ที่เธอจะมีลูกแล้ว และเธอท้องกับใคร แมนเป็นพ่อของเด็ก บิ๊กตกใจมาก ไม่คิดว่าแมนทำงานอยู่ในออฟฟิศเดียวกันกับนุชและเคยพูดคุยกัน แต่ทำไมเหตุการณ์ถึงเป็นอย่างนี้ได้ บิ๊กจึงพูดกับนุชด้วยเสียงหนักแน่นว่า ตอนนี้เขากำลังคบอยู่กับแนน นุชฟังแล้วชะงัก ถามย้อนกลับไปว่าแนนไหน ก็เพื่อนเรานั่นแหละ นุชตกใจมาก และไปคบกันตอนไหน เธอไม่เห็นรู้เรื่องเลย นุชคบกับแมนตอนไหน เขาก็ไม่เห็นรู้เรื่องเหมือนกัน แต่ไม่เป็นไรหรอก เธอไม่ได้รู้สึกกับเราเหมือนเดิม เราจะได้เดินออกจากชีวิตของเธอ ขอไปดูใจกับแนน จะดีกว่า เพราะแนนก็มีใจให้กับเราเหมือนกัน ผ่านไปได้ไม่กี่เดือน นุชได้ย้ายไปอยู่กับแมน แมนแม้จะตกใจว่านุชท้องกับเขา แต่แมนก็รับผิดชอบอย่างดี ไม่หนีไปไหน ดูแลนุชดีมาก อย่างที่เธอไม่เคยคิดมาก่อน ว่าใครจะทำได้เหมือนเขา ส่วนบิ๊กกับแมน ก็เปิดตัวออกหน้าออกตา โพสต์รูปคู่ในอินสตาแกรม และในที่สุดก็เป็นแฟนกัน เพื่อนๆที่เห็นโพสต์ต่างพยักหน้าและอมยิ้ม ไม่รู้สึกแปลกใจ เพราะมันคือเรื่องที่ทุกคนรู้อยู่แล้ว ว่าแนนเป็นผู้หญิงที่เงียบๆ มีรอยยิ้มที่อ่อนโยน เป็นที่ดึงดูดใจของผู้ชายหลายคน และหนึ่งในนั้นก็คือบิ๊ก ในวันที่เขาไม่มีใคร เมื่อก่อนนุชมีปัญหากับบิ๊ก ถึงขั้นทะเลาะกัน แนนก็จะเข้าไปให้กำลังใจ บิ๊กจึงรู้สึกฝังใจและประทับใจในความดีของแนน และแนนก็ไม่เคยแทรกแซงระหว่างทั้งสองคน ไม่เคยคิดจะแย่งชิงมาเป็นของตัวเอง เธออาจจะคิดในใจว่าเธอรออยู่ก็อาจจะเป็นได้ แต่กว่าบิ๊กจะรู้ ก็ผ่านเวลาไปถึงห้าปีที่คบกับนุช บิ๊กมีความรู้สึกว่า เขาพบรักที่แท้จริง วัดจากความสบายใจของบิ๊ก ที่ประกอบด้วยหลายๆอย่างคบกับแนนแล้วรู้สึกมีความสุขไม่มีความกังวล ในความเป็นจริงแล้วเรื่องที่บิ๊กบอกนุชว่า ระหว่างนั้นได้คบกับแนนอยู่ โดยที่แนนไม่รู้เรื่องอะไรเลยเพราะบิ๊กต้องการที่จะจบปัญหากับนุช ที่นุชไปคบกับแมนและกำลังตั้งท้อง เขาจึงต้องอ้างว่าไปคบกับแนน นุชได้ไปถามแนนว่าคบกับบิ๊กใช่ไหม แนนงงมาก และไม่ได้ตอบอะไรแต่ในใจ แนนแอบชอบบิ๊กมานานแล้วแนนรู้สึกดีใจมากแต่ก็ตกใจ ว่าเกิดอะไรขึ้น นุชบอกว่า ฉันเข้าใจแล้ว ไม่ต้องพูดก็ได้ ตั้งแต่วันที่แนนกับบิ๊กเริ่มคุยกันมากขึ้นมีความสนิทสนมกันมาก
จนกระทั่งได้แต่งงานกัน